คลิปนี้เราจะมาแกะกล่องตัว Clinical EMS กันค่ะ เครื่องกระตุ้นไฟฟ้ารุ่น ทู in วัน TENS และ EMS จาก พี ที ทู Home ค่ะ มีใบรับประกันให้ด้วยนะคะ ที่ตัวกล่องจะมีคุณสมบัติมาตรฐานเครื่องมือแพทย์ที่ผ่านการรับรอง รวมถึงรายการอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะได้รับ รุ่นนี้มีกระแสไฟ สอง แบบคือ TENS และ EMS ค่ะ กระแสไฟ TENS ใช้สำหรับลดปวดคลายกล้ามเนื้อ รักษาปลายประสาทอักเสบ ส่วนกระแสไฟแบบ EMS ใช้เพื่อกระตุ้นความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ฟื้นฟูเส้นประสาท ป้องกันกล้ามเนื้อฝ่อลีบ เหมาะสำหรับผู้ที่มีกล้ามเนื้ออ่อนแรง เช่น จากโรคหลอดเลือดสมอง ในส่วนที่ไม่มีอาการเกร็ง สามารถกระตุ้นกล้ามเนื้อได้ค่ะ และในผู้ที่เส้นประสาทบาดเจ็บ จากอุบัติเหตุ หรืออัมพาตใบหน้า เครื่องนี้สามารถใช้คู่กับ Point Electrode กระตุ้นกล้ามเนื้อใบหน้าได้ค่ะ รูปแบบของกระแสไฟจะทำให้ใยกล้ามเนื้อมีการหดตัวคลายตัวตามจังหวะของลูกคลื่น มีผลส่งเสริมการไหลเวียนโลหิต และปรับสมดุลใยกล้ามเนื้อให้เรียงตัวเป็นระเบียบมากขึ้นด้วยค่ะ อุปกรณ์สะดวกพกพาพร้อมใช้งาน มีคู่มือภาษาไทยและอังกฤษ พร้อมแผนภาพสำหรับการติดตำแหน่งต่างๆของร่างกาย ตัวเครื่องมีแบตเตอรี่ลิเธียมในตัวชาร์จไฟ สอง ชั่วโมง ใช้งานได้ หกถึงแปด ชั่วโมง ควรใช้อะแดปเตอร์ที่อยู่ในชุดอุปกรณ์ซึ่งกำลังไฟพอดีกับตัวเครื่องค่ะ เริ่มต้นการใช้งานลอกแผ่นพลาสติกเคลือบหน้าจอออก เมื่อได้รับสินค้าแล้วแนะนำให้ชาร์จไฟก่อนการใช้งาน โดยไม่สามารถใช้งานขณะชาร์จไฟได้ค่ะ เริ่มต้นการรักษาด้วยการทำความสะอาดผิวที่ต้องการกระตุ้น บริเวณที่จะติดแผ่นอิเล็กโทรดจะต้องไม่มีปัญหาสุขภาพผิวทุกชนิด รวมถึงผดผื่นคันเป็นแผลอักเสบ จากนั้นเชื่อมต่อสายสีดำเข้ากับตัวเครื่องให้สนิท และเสียบต่อที่ตัวแผ่นให้สนิท ติดแผ่นอิเล็กโทรดในบริเวณที่ต้องการกระตุ้น โดยห่างกันโดยประมาณ หนึ่ง นิ้ว ไม่เกิน หก นิ้ว ตัวอย่างในคลิปคือการติดแผ่นกระตุ้นสำหรับกล้ามเนื้องอข้อมือ กำมือ ซึ่งสามารถใช้ได้สำหรับอาการชามือ จากผังผืดรัดเส้นประสาท หรือปวดข้อมือ จะเห็นได้ว่าเราเสียบสายสีดำในช่องทางซ้าย ดังนั้นเราจึงเปิดเครื่องโดยการหมุนที่ปุ่มเลขหนึ่งด้านซ้าย ซึ่งปุ่มนี้ใช้ในการเปิดปิดเครื่อง และเพิ่มลดระดับความแรงของคลื่น เมื่อหมุนปุ่มเลขหนึ่งแล้วจะมีเสียงดังติ๊ดและหน้าจอติด กดปุ่มโหมดทางด้านขวาเพื่อเลือกโปรแกรมที่ต้องการ กระแสไฟ TENS จะมีโปรแกรมย่อย ห้า โปรแกรมมาตรฐาน คือ B N M เอส ดี หนึ่ง และ เอส ดี สอง ส่วน EMS จะมีกระแสไฟมาตรฐาน S และ A โดยทุกโปรแกรมสามารถกดเซตเพื่อตั้งค่าย่อยได้ ตัวอย่างการตั้งค่า TENS โปรแกรม B กดเซตหนึ่งครั้ง ตัวเลขที่วิดกระพริบ คือความกว้างของลูกคลื่น สามารถตั้งค่าได้สูงสุด สามร้อย microsecond สามารถกดลูกศรชี้ขึ้นเพื่อปรับเพิ่ม และลูกศรชี้ลงเพื่อปรับลดได้ตามต้องการ ตัวเครื่องจะบันทึกค่าที่เราตั้งไว้ เมื่อปิดและเปิดเครื่องใหม่เพื่อใช้งานในครั้งต่อไป ก็จะเป็นตัวเลขเดิมที่เราเซตไว้ค่ะ เมื่อเรากดคำว่าเซตอีกครั้ง ตัวเลขของคำว่า rate กระพริบ คือความถี่ของลูกคลื่นสำหรับ TENS โปรแกรม B สามารถตั้งค่าได้ถึง ห้าจุดศูนย์ และโปรแกรมอื่นๆ สามารถตั้งค่าได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์ค่ะ เมื่อกดเซตอีกครั้ง ตัวเลขที่คำ